แค่ซ้อมยังใส่เต็มขนาดนี้นะคะ วันแสดงจะเบอร์ไหน ต้องบอกว่าสมกับเป็นดีว่าเบอร์ต้นๆของเมืองไทยค่ะ แก้ม วิชญาณีเปลียกิน นักร้องนักแสดงพิธีกรมากความสามารถ ที่คุณผู้ชมเห็นคือกำลังซ้อมนะคะ เตรียมตัวเป็นแขกรับเชิญพิเศษบนเวที The Golden Song คอนเสิร์ตเพลงเพราะนะคะ เธอรู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง ได้มาร่วมร้องเพลงในแบบที่ตัวเองก็ชื่นชอบ งานเพลงเนี่ยไม่เคยขาดนะคะ แต่อีกงานที่ชอบก็คืองานด้านถ่ายแบบค่ะ เพราะว่าได้เปลี่ยน character ตัวเองไปเรื่อยๆ ล่าสุดไปถ่ายแบบแฟชั่นแบรนด์หนึ่งนะคะ ลุคสวมวิกยาวเลย แต่งตาดำเข้มเป็นนางแบบอินเตอร์นี่คุณผู้ชม ภาพนี้บางคนขยี้ตา เดี๋ยวไหนแก้มหาแก้มไม่เจอ นี่เลยนะคะ ก็เขามีแรงบันดาลใจมาจากนางแบบอินเตอร์นาโอมิแคมเบลนั่นเองนางแบบระดับโลก ลุคก็เลยออกมาเปรี้ยวจี๊ดแบบนี้ แต่หลังลงภาพเซตแฟชั่นไปค่ะคำวิจารณ์ถาโถม บางคอมเมนต์คล้ายจะบูลลี่ด้วยซ้ำนะคะ เลยมีกระแสที่ถามเหมือนกันว่าแก้มเป็นสนามอารมณ์ชาวเน็ตอีกหรือเปล่า ซึ่งพอถามเรื่องนี้แก้มบอกว่าห้ามการวิจารณ์ของโลกโซเชียลเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว แล้วมองว่าสไตล์ความชอบของแต่ละคนน่ะก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะภาพชุดนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่ตัวเองเนี่ยภูมิใจมากๆ เพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยล่ะค่ะ
ทุกคนสามารถออกความคิดเห็นได้ แต่เพียงแค่ว่าเราจะ save ใจเรายังไงมากกว่า ในเมื่อเราทำผลงานออกไปอย่างเต็มที่แล้ว ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไรยังไงก็ตาม มันไม่ได้อยู่ที่เราแล้ว เราทำอย่างเต็มที่ไปแล้วอะค่ะ เราก็รู้สึกแค่ว่าเรายังได้อยู่ในจุดที่แบบว่าพี่ๆยังให้โอกาสในการทำงานอยู่ตรงนี้หรือถ่ายแบบ เพราะมันเป็นงานแฟชั่น แฟชั่นมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ละคนแต่งออกมาอาจจะตรงใจคนนี้หรือไม่ตรงใจคนนี้ มันก็คืองานงานหนึ่งค่ะ แก้มต้องให้เกียรติช่างภาพแล้วก็ทีมงานที่เขาแบบเลือกแก้มด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้แก้ม วิชญาณีถึงกับต้องไปพึ่งจิตแพทย์เลยนะคะ เพราะว่าสาเหตุจากคำวิจารณ์บนโลกโซเชียลค่ะ แต่ตอนนี้ถ้าดูจากการตอบสื่อก็ถือว่าเข้มแข็งขึ้นเลยคุณผู้ชม แล้วก็มั่นใจที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ พอถามว่ายังมีลุคไหนที่อยากจะแต่งอีกหรือเปล่า แก้มบอกว่าต้องดูกันไปตามโอกาสนะคะ เพราะว่าแต่ละงานที่เข้ามาเนี่ยก็มีหลายอย่าง แล้วก็สำหรับ The Golden Song Concert เพลงเพราะสวยหวานแน่นอน เร็วๆนี้ก็จะมีผลงานเพลงออกมาใหม่อีก ยังไงฝากให้รอติดตามกันด้วยนะคะ